ค่อยอิ่ม
เอาเหยียบขาให้หน่อยเร็วๆ
ต้องกินอาหาร
เหยียบขาให้หน่อยปวดเอวเร็วๆเร็วๆเอานวดด้วยนะคะ
บ้าน
นวดนะคะ นวดนะคะ
เข้ากลุ่มปิดเด้อจ้าเหมา357 บาท รอบ เป็นรอบ131นะคะ เหมา วันไหน
เอานวดนะคะเหยียบค่ะเหยียบค่ะเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
วันไหนมีไลฟ์สด เหยียบเลย
เอาเหยียบแล้ว
โอ้โห คุณอ่ะคุณอ่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยโอ้ยเก่งจังเลยโอ้
คุณอ่ะคุณอ่ะ คุณอ่ะโอ้
หายปวดแล้ว
ย เอ้ยนวด
เอาเหยียบเอาเหยียบเอามือบีบด้วยค่ะ
ให้ นวดแล้ว มือบีบด้วยค่ะ
เอามือบีบด้วยค่ะ
บีบหลังค่ะบีบหลังหน่อย
บีบหลังค่ะ เอานวดค่ะนวดนวดนวด
เอาศอกใส่ด้วยศอก
ศอกศอกทำไม
ศอกใส่
เอาบีบคอด้วยคอด้วย
คอด้วยอ่ะ
คอด้วย หัวอันนั้นหัวขยับลงไปอีกคอ
หัวด้วย ฮึบฮึบ
เอาขึ้นขี่เลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย ฮึบเอามือบีบเอาศอกใส่
เอาศอกใส่ทีนี้
เอาศอก
โอ้ยหายเลยหายเลยยายหายแล้ว
โอ้ยนี่พี่พลอยค่ะพี่พลอยเป็นหมอนวดค่ะ
เจ็บไหมไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหม หมอนวดพลอยน้อยนะคะสนใจติดต่อได้นะคะ
โอ้ยหายแล้วหายแล้ว
โทรมาหาลุงวิทย์เลยนะคะ นี่หมอนวดน้อยทำงานแล้ว หมอนวดน้อยเนี่ย
โอ้
พี่พลอยทำหน่อยลูกพี่พลอย พี่พลอยมานวดให้ลุงวิทย์หน่อยน้องเพชรน้องเพชร
นวดแบบนี้อยากได้อะไรเนาะ
มีกาขอขัน
เพชร
อะไรนะคะ อยากได้อะไรนะคะ อยากได้อะไรนะคะ
กินปลาด้วยนะ แล้วผู้นี้สิกินปลา
ผู้ใดว่ายุขานี่ใครยุขาปะ
ปลาหมึกปลา เมื่อวานนี่กินปลารสปลาหมึกมื่อนี้กินปลาดุกด้วยมื่อนี้
ใครยุขาปะ โอ้ใครยุขาปะใครยุขาปะใครยุขา
ลูกกบ น้องมีตัวนี้
จ๋า
ลูกกบ
กบอยู่ไหนคะ กบอยู่กับอาร์ตอาร์ตซี่เอาไว้ไหนกบ
คุณหมดแล้ว
กบก็ดูตรงนี้ก็ได้นี่ก็กดยายกดให้ดูกบตรงนี้ก็ได้รีโมทมาแล้วรีโมทมาให้หน่อยยายหน่อยนะ รีโมทมาให้ยายกดให้นะ รีโมทมานะคะเนี่ยรีโมทมาโน่นรีโมทมาน้องเพชรน้องเพชรรีโมทมาเร็ว เพชรจ๋า รีโมทมาให้ยายกดกบให้ดูลูกมา ตรงนั้นนะเดี๋ยวรีโมทมาลูก มา
กบเขียวเหรอกบเขียวอยู่กับอาร์ต
โอ้เก่งมากเอ๊ะ กบเขียวนะ
เขียวขัน
จ้าได้ยายกดให้ค่ะกบเขียว กบเขียวนะ
ตาก
จ้ากบตัวไหนลูกกบตัวไหนบอกมา
ไม่มีจานี่ น้องหนัง
ไหนไหนไหน
นี่ลานี่
อ๋อนี่หนอนนี่หนอนเหรอคะ
หนอน
โอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้อะไรคะ แอปเปิ้ลค่ะ นี่แอปเปิ้ลนะ อันนี้ร้องเพลงร้องเพลงกินแอปเปิ้ล อร่อย อร่อยไหมคะอิ่มเพราะเอามาแล้วมาแล้วคนนี้จะกินอะไรดีนะ คนนี้กินอะไรเนาะ กินแอปเปิ้ลอ้ำอ้ำ
แอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วย ฮะตำรวจมา police police มาตำรวจมาตำรวจจะกินอะไรอะองุ่น เออ อร่อยไหมถามตาดิฮะอันนี้ใครอะขโมย ขโมยขโมยใส่หน้ากากด้วยจะมากินองุ่นด้วย อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยอ้าวตำรวจกับโจรอยู่ด้วยกัน นี่นักร้องกับแดนเซอร์อยู่ด้วยกัน ฮึดฮึดฮึด โอ้ตำรวจวิ่งอ้าวโจรไล่ตำรวจอ้าวเลยตายแล้วตำรวจต้องวิ่งไล่ โอ้ยชนเลยชนองุ่นเลย อ้าวอันนี้ใครอะลูก ฮะ อันนี้หมา หมาทำอะไรอยู่นะ หมาทำอะไรอยู่นะ หมาวิ่งไล่นักร้องแล้ว โทรหาตำรวจก่อน คุณตำรวจครับมาช่วยด้วยครับหมาวิ่งไล่กัดผมครับ ไม่ตายแล้วตายแล้วกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน โอ้ติดคอเจ็บคอ เจ็บคอไอ ต้องไปหาหมอนะนั่นไงคุณหมอมาเลยคุณหมอขับรถมาแล้วลูกนั่นไงนั่นไง เจ็บคอคอแดงเลยเห็นไหมน่ะ
คุณหมอคะ
โอ
วันนี้ห้นูนอนไม่ค่อยจะหลับ
คุณหมอทำยังไงให้อ่ะโอ้เจ็บเข่าโอ้ไฟไหม้ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะไฟไหม้ เอานักดับเพลิงมาแล้วโอ้ ว้าวว้าว ว้าว โอ้โหขึ้นต้นไม้ ฮะ เป็นนินจา อวกาศโอ้เจ็บเลยเข่าเจ็บเลยไหมเป็นแผลเลยเรียกคุณหมอมาแล้ว คุณหมอคนสวยมาแล้วฮึดฮึดเดินมาทำยังไงเป็นอะไรคะ เดี๋ยวรักษาให้นะคะฉีดยาให้ หายเลย หายเลย กลับไปเต้นใหม่แล้ว ร้องเพลงแล้วทีนี้ Where are you Where are you ฮะ เต้น แดนเซอร์เมื่อกี้เอา แดนเซอร์เต้น one two three one two three four five
ถอดเสื้อก่อน เราไปเซเว่นไหมครับ
เตะบอลแล้วเอ้ยฝนตกด้วย เฮ้ยเอ้ยเอาไปกล่องคนใส่กล่อง
ก็จะกองดาบใช้กองลูก
นักค้างเคียงไงไปกล่องแบบใส่กล่อง
มาตกก่อนเข้าไปแน่นตกก่อนแน่น
มันใส่กางเกงอยู่ค่ะติ๊ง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 
ก่อนแน่นมันจะตก
ติ๊ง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  อ่ะเต้นหน่อยนะใส่เอวหน่อยจ้าจริงจริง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 ไม่เห็นนานแล้วนะจ้าจริงจริงจ้าจริงจริงจ้าจริงจริงมันก็จ้าจริงจริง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 เอาใหม่สิเอาใหม่สิจ้าจริงจริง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 แล้วก็จ้าจริงจริงจ้าจริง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 แล้วก็จ้าจริงจริง จริงแล้วก็จ้าจริงจริง
อ้าว
อ้าว กระโปรงมันเข้าลูก หายแล้วค่ะหายแล้วคุณยายทำให้แล้วค่ะเอาเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อยจ้าจริงจริงจ้าจริงจริงจ้าจริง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 แล้วก็จ้าจริงจริง
หันมา
จริงแล้วก็จ้าจริงเอ้าไปจามใส่ลุงวิทย์สิลูก จามลุงวิทย์สิ จ้าจริงจริงก็จ้าจริงจริง จริงจริงจ้าจริงจริง
เอาหวีผมให้ลุงหน่อย หวีผมนะครับ
สีผม
เป่าด้วยเป่าผมด้วยทำไงเป่าผม เป่าผม
<laughs> มือเท้า
เป่าผมเป่าผม เอามือซาวยังไงเป่าเป่าให้
มือเท้าแล้วก็เป่า
กดใดด้วยนั่น
กดได้
เห็นว่า
แห้งหรือยัง
แห้งยังคะ
แห้งแล้วก็หวี หวีหวีหวีแล้วก็ยางมามัด
แต่งหน้าทีนี้แต่งหน้า
แต่งหน้านะ
แต่งหน้า
ด้วยตับอะไรด้วย
แต่งหน้าเลย
หลับตาด้วยแต่งหน้าหลับตาด้วยทาปาก
หลับตาแล้ว
ด้วย บอกลุงวิทำ ด้วย
ตับ
สวยไหม ลูกโป่งแตก โป่งแตกระวังระวังนะ ระวังนะแน่นไง ล้มแล้ว ร้องไห้เลย ลูกโป่งไปแล้ว ลูกโป่งไปเลยไปเลยนะลูกโป่งไม่ต้องกลับมาเอ้า ได้อีก3ลูกเลย <laughs> หมองนอน หมองนอนอยู่หลัง ฮะเสียงอะไรอ่ะ เสียงเขาถ่ายรูปเหรอ ฮะ กล้องเหรอ
ฉีดยาก่อนนะคะฉีดยาก่อนนะคะฉีดไหมคะ ฉีดเจ็บไหมคะ ฉีดเจ็บไหมคะ
จ้า
ลุงง่วงแล้วนี่ ไปนอนหน่อยนะ หอมแก้มกันเลยจะไปนอนแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ได้
เล่า
ข้อขวดข้อ
เล่า
คอควายเข้า
หน้า
คอคนขึง
ทั้ง
คอละคังข้าง
เอาลูกจุ๊บหน่อยลูกจะไปนอนละ
งูใจ เอา
จุ๊บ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 
จอจาน
เอามาจุ๊บหน่อยจะไปนอนแล้วเร็ว
ชอชิงตี
อ๋อเร็วๆจะไปนอนแล้วจะไปนอนแล้ว
ชอช้างวิ่ง
เอาจุ๊บขึ้นจุ๊บขึ้น
ชอช้างวิ่ง
จุ๊บขึ้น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 
ไม่
ไม่
คอควายเข้า
ไปนอนก่อนนะคะ
คอคนขึง
ใครจะไปนอนด้วย
คอละคัง นอนด้วยจ้า
ใครจะไปนอนด้วย
ไม่บอกไม่ไป
ไม่ไปนะอย่าไปนะบอกพลอยก่อนพลอยอย่าไปนะ
บอกก่อน
ให้ลุงวิทย์นอน
ไปนอนกับลุงวิทย์นะคะ
ให้ นอนกับวิทย์
เอาไงก่อนหนูไปนอนกับลุงอาร์ตที่นะคะ
นอนอาทิ
อ๋อจะไป
หนูจะไปนอนหรือจะไปกวนคะ <laughs> กวนโดน
แล้วเขาว่าอาชีพไปแล้ว มาเนี่ย
แม่เป้าพ่อไปแล้วป้า
ไปแล้ว สวนกันไป
จะไม่ได้นอนไม่ไปแล้วมาลุงจะไปนอน
สวนกันไปแล้วบัด
อีกชั่วโมงหนึ่งอีก2 ชั่วโมงลุงจะลงมานะคะ
ไหน
อีก2 ชั่วโมงลุงลงมานะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
หนูห้ามนอนนะถ้าหนูนอนลุงลงมากวนนะคะ
ค่ะ เอ้ย เอาอะไรอะลูก ไหนน้ำหนูอยู่โน่นลูกน้ำหนูอยู่โน่น อันนี้น้ำน้องพี่พลอยน้ำหนูอยู่โน่นลูกนี่ไงนอนอยู่นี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 ่เออนอนอยู่นี่ เออนอนอยู่นี่นี่แหละของหนูอ่ะ อย่าไปแย่งพี่เขา อันนั้นของพี่พลอยลูกอันนี้ของหนูเนี่ยเนี่ยสีนี้ของหนูเนี่ยเนี่ย เนี่ยสีนี้ของหนู อย่านะ อย่านะอย่ามีอารมณ์นะ <laughs> ไหนลูก อ่ะ ขอหน่อย
ไม่เอา
<laughs> เออขอโทษแล้วเดี๋ยวโอ้ยน้องขอโทษน้องขอเอาให้น้องหน่อยน้องขอแล้วลูกเห็นไหมน้องขอเมื่อกี้นี่เอาให้น้องหน่อยนะ เอาไม่ได้ อันนี้ไงของพี่ของเพชรก็สวยนี่ เอาไม่เอาเหรอเอาเปลี่ยนกันหน่อยได้ไหม
ไม่
เอาเปลี่ยนกันหน่อยได้ไหมคะเอาเปลี่ยนแล้วนั่นไงโอ้ยขอบคุณค่ะ เห็นไหมเก่งมากพี่พลอยเก่งมากน้องเพชรก็เก่งค่ะ อุ๊ยน้ำเข้าด้วย สวัสดีวันสงกรานต์จ้า จ๋า อะไรลูก ดูพี่พลอยทำ พี่พลอยเล่นน้ำ จ๋า ออกหน่อยออกตรงไหนอะลูกออกตรงนี้ก็จริงไงนี่ไงดูยายสอนนี่ตรงเนี้ย ตรงนี้เอาขึ้นอย่างเงี้ย เอาขึ้นอย่างเงี้ย อันเนี้ยเอาขึ้นอย่างเงี้ยเออเนี่ย ยายง่วงนอนแล้วนี่ ยายง่วงนอนแล้ว ยายง่วงนอนแล้วจ้า กล้องทำไมแจ่มจังเลยกล้องอ่ะ กล้องทำไมสวยอย่างนี้กล้องเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย4 โมง พ่อขึ้นไปนอนแล้วลุงนาอาร์ตขึ้นไปนอนแล้วลุงวิทย์ไปนอนท้ายสุดมู ทีนี้แม่จะตื่นแล้วบัดนี้ ลุงวิทย์นอนแล้วลูกลุงวิทย์ไปนอนแล้ว อ้าว อ้าว เอา เอา อาชีนอนแล้ว อาชีนอนแล้ว พ่อนอนยังลูก แม่ล่ะ แม่แอนล่ะ แม่แอนตื่นยัง โอ้ยน้ำไหลเข้าคอหมดแล้ว กาแฟอะไรกินแล้วง่วงนี่ยาย ยายบี กินกาแฟแล้วง่วงเลย เมื่อคืน เมื่อวานนี้ก็ง่วงง่วงแล้วก็กินอีกกินแล้วก็หลับเหมือนเดิม กาแฟเนสแดงนี่หายง่วง กินแล้วไม่กระปีกระเป๋าเลยกินแล้วมีแต่อยากหลับอ่ะ เออ <laughs> หาวแล้วหนึ่ง หาวแล้วหนึ่ง ปิดด้วยลูกปิดด้วยปิดด้วยมันจะน้ำไหลออกปิดด้วยค่ะ โอ้นอนเหรอลูกจะมานอนเหรอคะ
นอนแล้ว
นอนกับยายเหรอคะ
มัมมี่มัมมี
มัมม่ี่มัมมี่
มัมมี่
ตาอยู่ไหนตาเอานมให้หน่อย
นม
เออนมเหรอลูกโอ้ย
ไม่
ตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กินนะเนี่ย
มัมมี่นอนแล้ว
เก่งมากเลย นอนแล้วเหรอคะ โอเคโอเคได้ยายไปเอามาให้นะ รอนะคะ ร้องเพลงให้ฟังก่อนได้ไหม แสงจันทร์ แสงจันทร์ฉาย ส่อง สะท้อนใจน้อง
จังก็ขอ
ให้หำผู้บ่าวเมืองน้อง
ไอ คาย
อายยังลืมน้อง
ตายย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 าย
บัว
มัม
ขอนอน นับจากวันนี้ สิมาพ่อบุญบัง พญานาคฝากหัวใจ อายสั่งลืมไหล ปล่อยให้น้อง ออกพรรษา ว่าสิมาพ่อปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอด โรงเรียนของเราน่ะ อยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรง ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่แล้วใส่ปากกันเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ยไหนดูดิ โอ้ยหอมจัง หอม
มัมมี่
มัมบีหน่อยจ้า นั่นไงจ้าแล้ว มาแล้ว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  มึงควายเป็นไรลูก
ไป
มึงควายไปเหรอคะ พี่จ๋าร้องเพลงชาติไทยให้ยายฟังหน่อย ประเทศ ไทย รวม เลือด เนื้อ ชาติเชื้อ ไทย เป็นพระชา รัฐ ไทยของไทยทุก ส่วน อยู่ดำรงคงไว้ ได้ทั้ง มวล ด้วยไทยล้วน ว่าได้ไหมล่ะ ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร <laughs> ให้นิรักษา งบ แต่ถึงรบไม่ ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคม ขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ฮาเลิงประเทศชาติไทย ทวี
ข้ามได้เสร็จแล้ว
ใช่ ใช่ โอ้ ใช่ ใช่อะไรอยู่ก่อน ใช่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
กินต่อนอนได้ค่ะ หนูเป็นคนไทยหนูจะร้องเพลงชาติไทยให้ได้นะ โอเคนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคนะคะ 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 โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ จ้า โอเคยายไลฟ์ปิดไลฟ์ก่อนนะคะตอนนี้เด็กๆจะกินนมแล้วเด็กๆจะนอนแล้วค่ะ จะนอนเล่นนะคะ เดี๋ยวคุณยายปิดแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไลฟ์สดใหม่นะคะวันนี้วันสงกรานต์วันนี้คุณแม่แอนอรดีเล่นอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ถนนข้าวเหนียวนะคะ คุณพ่อบอยเล่นอยู่หนองคายคุณพ่อพระหลวงพ่อพระไสยนะคะของคาย เชิญไปชมไปติดตามได้นะคะน้องเพชรน้องพลอยก็เล่นอยู่ขอนแก่นค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะโอ้คุณยายมาแล้วสวัสดีปีใหม่สงกรานต์ค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยายลุยนะคะ แต่ เที่ยวสงกรานต์หยุดแล้วขอให้เที่ยวสนุกนะคะ วันนี้วันที่13 13 14 15 16โอ้เร็วเลยเนาะ16อยู่บ้าน2-3 มื้อก็ได้กลับกรุงเทพแล้วผู้ใดอยู่กรุงเทพ สวัสดีค่ะ กลับแล้วกลับแล้วนะคะนี่สองคนนี่กลับแล้วนะคะกลับไปหน้าเดิมแล้วนะคะสวัสดีค่ะ <laughs>